Isuzu D-Max นะคะแต่งทรงเท่ๆไม่เท่าไหร่แต่เครื่องเสียงคันนี้จัดหนักจัดเต็มค่ะใครที่เป็นสายแดนนะชอบความบันเทิงคันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะวันนี้เนเน่อยู่กับ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 2.5 ตัว Super Platinum นะคะคันนี้รถปี 2010 ราคาเบาได้ทรงหล่อไม่พอค่ะเครื่องเสียงจัดหนักจัดเต็มเดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในว่าเครื่องเสียงเนี่ยแน่นจริงหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นค่ะชมด้านหน้ากันก่อนค่ะคันนี้นะคะเป็นรถสีบอลเทาค่ะกระจังหน้านะจ๊ะนี่สีเดียวกับตัวรถแต่ตรงนี้นะคะคาดด้วยโครเมียมค่ะหล่อๆเลยโลโก้นะคะ Isuzu เป็นโครเมียมนะจ๊ะตัวนี้เดี๋ยวเนเน่ดูแลให้นะคะตรงนี้นะร่องรอยการใช้งานมาก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะตรงนี้เนเน่ดูแลให้ทั้งหมดนะคะ และที่ร้านนะรับประกันว่ารถเรานะคะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟช็อตไม่มีไฟไหม้แน่นอนนะคะมาดูที่ด้านข้างค่ะ แม็กนะคะแต่งมาหล่อๆเลยยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะคันนี้มีฝาครอบตัวดิสเบรกมาให้ด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญคันนี้ค่ะรุ่น SLX ค่ะกระจกมองข้างนะคะเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยฟิล์มนะคะเดี๋ยวติดให้ใหม่ทั้งหมดนะคะรอบคันฟรีนะคะลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยยางที่เนเน่จะเปลี่ยนให้ก็ฟรีนะคะและสำหรับใครค่ะที่รีบทักรีบโทรเข้ามาวันนี้เนเน่เปิดจองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะมา เปิดให้ชมด้านในกันสักนิดหนึ่งนะคะคันนี้ด้านในสวยๆเลย นี่นะให้ดูก่อนนะคะเบาะผ้านั่งสบายๆนะคะเกียร์กระปุก5 สปีดไปเลยนะคันนี้นะ ควบคุมเครื่องเสียงที่หน้าจอนะคะลำโพงมาเต็มมากนะคะและเดี๋ยวให้ดูภายในของแคบด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันที่ฝั่งนู้นแต่ก่อนอื่น คันนี้เนเน่จะบอกว่าน้องมาสวยมากๆหลายๆคนแล้วจะดูยังไงว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมเนเน่จะให้ดูตรงนี้ค่ะ รอยอาร์คทุกคน รอยอาร์คนะคะคือรอยเดิมจากโรงงานนะคะสวยๆ แบบนี้เลยต้องดูนะคะซื้อรถมือสองต้องดูนิดนึงเพราะถ้ารอยไม่สวยรอยไม่เดิมหรือว่าไม่มีรอยเนี่ยคือการทำสีมาแล้วก็ชนหนักถึงด้านในนะคะสีรอบตัวรถนะคะสวยๆเลยจ้ะลูกค้าด้านหลังนะคะนี่ กันชนหลังมีมาให้นะคะเครื่องยนต์ 2.5 นะคะอย่างที่เนเน่บอกเลยหล่อๆแบบนี้พลาดไม่ได้อยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามานะคะเนเน่รอลูกค้านะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาอยู่นะจ๊ะ ทักมาแล้วโทรมาแล้วแจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโลเพราะจะได้โปรจองแค่ 1,000 หรือถ้ามาที่หน้าร้านนะคะมาดูมาชมรถที่หน้าร้านนะคะก็แจ้งได้เลยค่ะว่ามาหาพี่เนเน่จ้าอ่ะ ดูกันสักนิดนึงค่ะในส่วนของคนขับนะคะลำโพงแน่นเหมือนเดิมค่ะ ด้านข้างนะคะตรงนี้ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะกระจกนะคะพวงมาลัย power จ้าเกียร์กระปุก5 สปีดอย่างที่เนเน่บอกเลยนะ แล้วก็ถ้าหันไปที่ด้านหลังสักนิดนึงนะคะ ตรงนี้ย้ำกันหน่อยนะคะว่ารถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะนี่ลำโพงมาแบบจัดหนักจัดเต็มค่ะเล่นใหญ่ไว้ก่อนนะคะเพราะที่นี่คือสมชายคาร์เซ็นเตอร์จ้าเดี๋ยวนี้นะคะไปเปิดห้องเครื่องให้ดูลูกค้า นะคะใครที่อยากชมห้องเครื่องนะคะดูรถก็ต้องดูห้องเครื่องกันด้วยนะจ๊ะ นี่เลยจ้า นี่เลยจ้า คันนี้นะคะ เดี๋ยวสปาห้องเครื่องให้นะจ๊ะ คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ ฝากระโปรงเดิมจ้ะ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่นะคะ รอยอาร์ก็ยังมีอยู่นะจ๊ะลูกค้า เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเดิมทุกจุดนะคะ และเดี๋ยวเน่ๆนะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะคะ รวมไปถึงของเหลวภายในเครื่องค่ะ ดูแลให้ทั้งหมดนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงรถค่ะ เพราะเดี๋ยวจะบอกราคาพี่คนนี้กัน เครื่องเสียงมาเต็มแบบนี้ เป็นทรงเตี้ยหล่อๆแบบนี้นะคะ คันนี้ราคาแค่ 340,000 บาทเท่านั้นค่ะ 340,000 บาทเท่านั้น ใครที่อยากได้นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามา วันนี้จองกับเนเน่นะคะ ก่อนสิ้นเดือนรับไปเลยค่ะ น้ำมันเต็มถังพร้อมกับทองคำนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะคะทำง่ายๆค่ะ 4 ขั้นตอนนะคะ จองจัดไฟแนนซ์นะคะผ่านช่องทางออนไลน์นะจ๊ะเนเน่มีเจ้าหน้าที่ไปหาถึงที่หน้าบ้านนะคะ เช็คเครดิตฟรีถึงที่หน้าบ้านแล้ววันรับรถนะคะ เราส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะ ค่าจัดค่าโอนเนี่ยยิ่งไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เราฟรีให้ทั้งหมดทุกอย่างนะคะ อยากได้รีบโทรเข้ามาคิดถึงรถมือสองต้องคิดถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ